อาจารย์ไปที่ตรงส่วนหัวข้อนะครับส่วนหัวข้อ มันจะมีสัญลักษณ์เป็นเหมือนปากกาเห็นไหมครับ นะฮะพออาจารย์เลื่อนไปตำแหน่งนี้มันจะมีคำว่าแก้ไขบทคัดย่อ อาจารย์คลิกเข้าไปที่แก้ไขบทคัดย่อนะครับ อาจารย์เห็นอะไรไหมครับมันจะขึ้นหน้าตามาเป็นเหมือนกับ Word เห็นไหมฮะ อ่าอาจารย์ลองคลิกนะครับ ลักษณะเทคโนโลยีตัวนี้ถ้าเป็นสมัยใหม่เรียกว่า Cloud Computing นะครับอาจารย์หมายความว่ามันคือโปรแกรมที่ทำไมทำงานบนอินเทอร์เน็ตเลย เป็นระบบ Cloud Computing ถ้าเป็นถ้าเป็นสมัยก่อนอาจารย์ต้องเปิดโปรแกรมจากเครื่องถูกไหมครับและอาจารย์ต้องพิมพ์งานและอาจารย์ต้องอัปโหลดขึ้นเว็บใช่ไหมครับแต่นี่เป็นโปรแกรมที่ทำไมเลยครับอยู่บนเว็บเลย ใช่ครับดังนั้นอาจารย์พิมพ์วิชาของตัวเองว่าชื่อวิชาอะไรนะครับรหัสอะไรใครเป็นครูผู้สอนอีมงอีเมลอะไรไปแล้วเสร็จก็แล้วก็บันทึกการเปลี่ยนแปลงแค่นี้ครับมันจะติดที่หน้าจอเลย อ้าวใส่ชื่อวิชาอาจารย์เลยครับ อ้าวใครเป็นเจ้าของวิชาก็ว่าไปนะครับ อ่าใส่ ระบบนะครับระบบการเรียนการสอนผ่านเว็บ นะฮะ อ่า นี่นะครับ คราวนี้พออาจารย์ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับถ้าอาจารย์ ขึ้นบรรทัดใหม่โดยการเคาะลงไปเนี่ยมันจะเว้นเว้นวรรคนะครับมันจะเว้นวรรคถ้าอาจารย์อยากให้ตัวติดกัน อาจารย์ต้องกดปุ่มชิปค้างแล้วกด enter นะครับมันจะไม่เว้นวรรค เพราะหน้าจอที่อาจารย์เห็นเนี่ยมันเป็น programming นะครับเขียนด้วย programming ดังนั้นลักษณะการขึ้นบรรทัดใหม่อาจารย์ต้องกดปุ่มชิป นะฮะแล้วก็กด enter นะครับถึงจะตัวถึงจะติดกัน นะครับ จากนั้นอาจารย์ก็ใส่อาจารย์ประจำวิชานะครับ อ้าวเลือกได้เลยผมก็จะใช้เทคนิคการก๊อปนะฮะ ด้วยความรวดเร็ว อ้าวเบอร์โทรอีเมลนะครับเว็บไซต์อะไรก็ใส่ได้เต็มที่เลยครับ นี่นะฮะ คือพออาจารย์ใส่เข้าไปในช่องนี้เสร็จเรียบร้อยอย่างนี้นะครับ เนี่ยพออาจารย์พิมพ์เสร็จอาจารย์อยากจะทำตัวหนาตัวบาง อยากจะใส่สีอยากจะขยายตัวอาจารย์ก็ทำไมได้หมดเลยทำได้เหมือนกับอาจารย์พิมพ์ใน Word อย่างเงี้ยครับ อ่าอยากจะจัดกึ่งกลางอาจารย์ก็จัดเลย มันก็จะมีตัวอะไรครับสีตัวหนังสือให้อาจารย์เลือก นะฮะ อ่าอาจารย์ก็ใส่สีตัวหนังสือนะครับอาจารย์อยากจะใส่ตัวหนาอาจารย์ก็ใส่ตัวหนา นะครับอยากกึ่งกลางก็ไว้กึ่งกลางอย่างนี้นะครับ โอเคก็ อาจารย์ก็ออกแบบ ตรงนี้เป็นการกำหนดเพื่ออะไรครับเพื่อว่าเวลาใครเข้ามาจะได้รู้ว่านี่เป็นวิชาอะไรนะครับ นะฮะจะได้รู้ว่าเป็นวิชาอะไรของใครนะครับไม่งั้นบางครั้งเข้ามาก็ยังไม่รู้ว่าวิชาอะไรเลยนะครับ
เปิดใช่ไหม เห็นตอนนั้นมาฝนตา
เรียบร้อยแล้วนะครับ
ปริญญาคงพรหมขอ พรพเลยนะ
ได้เลยครับ พออาจารย์ใส่ชื่อวิชาใส่ชื่ออาจารย์ผู้สอนใส่สีอะไรเรียบร้อยแล้วอาจารย์ก็ทำไมได้เลยครับบันทึกการเปลี่ยนแปลง นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะพักกันสักครู่หนึ่งครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะเข้ามาต่อกัน นะฮะ นี่นะครับพออาจารย์พิมพ์ ชื่อวิชา ชื่ออาจารย์ประจำวิชาเรียบร้อยแล้วสาขาเรียบร้อยแล้วอีเมลเรียบร้อยแล้วเบอร์โทรอะไรเรียบร้อยแล้วอาจารย์ก็คลิกคำว่าบันทึกการเปลี่ยนแปลงนะครับ อาจารย์ก็จะเห็นชื่อวิชาอาจารย์ปรากฏอยู่อย่างที่เห็นนี่ใช่ไหมครับ เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการกำหนดว่าใครเข้ามาจะได้รู้ว่าเป็นวิชาใครนะครับใครผู้สอนนะฮะ และจะติดต่ออาจารย์ผู้สอนได้ยังไงนะครับ แค่นี้ครับ แต่ถ้าเกิดอาจารย์พอเซฟเสร็จปรากฏว่าอ้าวพิมพ์ผิดอาจารย์จะกลับไปแก้ไขทำไงครับก็กลับไปที่คำว่าแก้ไขบทคัดย่อเห็นไหมฮะตรงนี้นะครับ คลิกปั๊บมันก็จะกลับเข้ามาที่หน้าเดิมใหม่เห็นไหมฮะจากนั้นอาจารย์จะแก้ไขอะไรอาจารย์ก็ทำไมครับอาจารย์ก็ปรับเปลี่ยน นะฮะปรับเปลี่ยนแก้ไข ครับ ตรงนี้ปรับได้ตลอดเวลาครับถ้าอาจารย์ยังจำรหัสไม่ได้อะไรไม่ได้ก็เดี๋ยวทำไมครับเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนแปลงรหัสวิชาก็ได้นะครับ อ้าว ตอนนี้ก็จะเปลี่ยน โอเคนะครับ แก้ไขนิดหนึ่งแล้วก็บันทึกการเปลี่ยนแปลงก็เสร็จแล้ว โอเคไหมครับ ตอนนี้เราก็จะได้ชื่อวิชาอาจารย์ประจำวิชาภาควิชานะครับคณะเรียบร้อยแล้วนะครับ อีเมลที่อยู่อาจารย์เสร็จหมดแล้วนะครับ